ค่ะท่านผู้ชม วันนี้หม่าล่าอีกรอบนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเลยพาลูกๆกินหม่าล่ากัน น่ากินไหมคะ เริ่มปิ้ง เริ่มย่างกัน
พูนของลูกเด้ เอาทางนั้นไปทางนั้นเด้อ
เออ เดี๋ยวเขาสิย่างให้ใหม่ดอก
โมแมนมันสิถือพริก
รสชาติ อันนี้น้ำจิ้ม ลังคา หอมเห็ดค่ะท่านผู้ชมหอมมากเลย ย่าง
เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ
มากินด้วยกันค่ะท่านผู้ชม มา